อ่ามาครับผม iron golem ลองต่อยดูโอ้โหนี่ต่อยแล้วก็บินเลยนะครับผมซึ่งโอ้ตายเลย เอาล่ะผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปคือเริ่มเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผมก็ mod ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ mod Mob Armor นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น mod ที่แบบว่ามีชุดเกราะนะครับซึ่งเป็นม็อบในเกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถใช้พลังจากชุดเกราะนี้ได้นะครับคือเขาเรียกไงก็คือเราสามารถใช้แบบพลังจากความสามารถของ monster พวกนี้จากชุดเกราะพวกนี้ได้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเป็น game mode อ่าศูนย์นะครับผม game mode survival เดี๋ยวเริ่มจากชุดเกราะซอมบี้เลยละกันนะครับผมก็ลองใส่ดูฮะอ่าตอนนี้เราจะกลายเป็นซอมบี้นะครับผมซึ่งความสามารถก็คือกันพิษได้นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราลองแบบโยนยาพิษดูแล้วกันอ่านี่แบบ poison นะครับผมยาพิษปุ๊บโยนไปฮะนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็คือชุดเกราะนี้นะครับผมจะกันแบบพวกพิษให้เรานั่นเองนะครับโอเคซึ่งตอนนี้ถ้าผมถอดชุดเกราะผมก็น่าจะโดนพิษปะอ๋อไม่โดนไม่โดนโอเคเออใส่ไปมันมี night vision ด้วยนะเนี่ยนี่ทำ set night ฮะนี่ก็มี night vision นะครับไหนถอดดิอ่าพอถอดนะครับ night vision ก็จะหายไปอย่างนี้นะครับใส่ปุ๊บปุ๊บอ่า night vision มานะครับผมโอเคต่อไปเป็นชุดเกราะ Enderman นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่กลายเป็น Enderman นะครับแต่เป็น Enderman ที่แบบตัวเล็กนิดนึงนะก็จะมีเลือดเพิ่มมานะครับผมอย่างแรกนี่มีสองแถบเลยนะครับก็คือความสามารถนะครับผมกด shift เพื่อแบบว่า โยน Ender Pearl นะครับผมอ่ะแล้วก็ถ้าเราแบบโดนน้ำเนี่ยมันจะ warp อัตโนมัติเลยนะครับแบบนี้ปุ๊บนี่นะครับผมก็เหมือน Enderman อ่ะคือมันกลัวน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบบถ้าจะโดนน้ำมันก็จะ warp ให้นั่นเองนะครับแบบนี้ปุ๊บซึ่งอ่าเลือดลดอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็แค่ครึ่งหัวใจนะเฮ้ย warp ลงมาไหนวะเนี่ยโอ้ shit โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอซอมบี้ fight Enderman ฮะจังหวะนี้ เออเรียบร้อยนะครับแล้วผมลงมาไหนวะเนี่ยโอ้โห ลงมาเฉยเลยนะฮะโอ้โหแล้วมัน อ่ะโยน Ender Pearl ไปดิเฮ้ย <laughs> Endermite ออกมาเฉยนะครับ โอเคโอเคอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับผมก็นี่กด shift ค้างไว้นะครับก็จะเป็นการโยน Ender Pearl นะครับผมปึ๊บปึ๊บอ่า warp ได้นะครับหรือลงน้ำปึ๊บก็ warp เหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกใกล้ตายแล้วครับผม เป็น game mode peaceful แป๊บหนึ่งนะฮะอ่าแบบรีเลือดอะไรนิดนึงนะโอเคเราจะเก็บชุดเกราะนี้ไปครับผม ปึ๊บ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 ต่อไปอ่ะชุดเกราะ iron golem ครับผมก็โอ้โหเพิ่มมาแปดสิบเลือดนะครับแล้วก็เพิ่มสิบสี่ damage นะครับก็คือเอ่อถึกอะบอกเลยตอนนี้ถึกอะมาเดี๋ยวลองฮะตบไก่ทีเดียวตายหรือเปล่านี่นะครับผมคือ damage ตอนนี้เรามี สิบสี่ป่ะหรือว่ามันบวกจากของเดิมด้วยไม่รู้นะครับแต่คือแบบเนี่ยต่อยพวกเนี้ยตายทีเดียวนะครับปุ๊บนี่ One Punch Man ครับผมแต่อย่างแรกเลยฮะเดินช้าครับผมขอลองต่อยกับ iron golem ด้วยมีหรือเปล่านะอ่ามาครับผม iron golem ลองต่อยดูโอ้โหนี่ต่อยแล้วก็บินเลยนะครับผมอ่าคือเรามีความสามารถแบบถ้าเราต่อยตัวอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้แบบลอยอย่างนี้นะครับผมซึ่งอู้ตายเลย <laughs> ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยถึงเราจะเป็น iron golem size จิ๋วก็เถอะเดี๋ยวผมลองตีติด critical ดิอึ๊บหนึ่งนะฮะสอง สามทีนะครับสี่ที ห้าทีนะครับ หก ปึ๊บเจ็ดทีตายครับผมก็หนีประมาณนี้นะครับรู้สึกมันมันมันตีเราไม่โดนด้วยนะ แต่นี่ครับผมเราจะมี slow ครับผมคือจะเดินช้านะครับแต่คือหนีต่อยแรงนะครับผมยอดจริงถอดก่อนดีกว่านะฮะก็ต้องแลกมานะครับผมต่อยแรงนะฮะอึดแต่ว่าเดินช้าอะไรอย่างเงี้ยโอเคต่อไปเป็น Pig Zombie นะครับผมก็ชุดเกราะ Pig Zombie นี้นะครับผมก็จะกันไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเลือดเนี่ยต่ำกว่าสิบนะครับก็จะได้แบบ speed แล้วก็ damage เพิ่มด้วยนะแต่เดี๋ยวลองอ่ะกันไฟก่อนแล้วกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่านี่ครับผมลงมาแช่ได้สบายๆเลยนะครับเหมือนแช่ออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะชิวๆครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองลดเลือดตัวเองอ่ะติดไฟใช่ไหมปึ๊บลงมาแช่เลยแล้วกันนะฮะอู้จะตายป่าวะเนี่ย ปึ๊บเลือดผมน่าจะต่ำแล้วนะ อ่าตอนนี้ผมว่าแบบน้อยแล้วนะอ่านี่ไงเลือดน้อยแล้วฮะโอ้โหมี speed พุ่งมาเลยนะครับผมต่อยหมัดเดียวตายฮะโอ้โห คือเขาเราเป็นเหมือนพลังฮือสุดท้ายอะไรเงี้ยโอ้โหวิ่งอย่างเร็วนะครับอือ The Flash ปะเนี่ยนี่มันหมู The Flash ปะเนี่ยคือแบบว่าเลือดน้อยปุ๊บนี่โหยพลังอย่างโหดนะครับผม ไหนลอง Iron Golem ดิมาก็มาดิอุ้ยไม่เอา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 น่าจะตายอืไม่ไหวนะฮะไม่ไหวมาตัวต่อไปเลยละกันนะครับผมเป็น spider เออชุดเกราะแมงมุมฮะก็ความสามารถก็คือเหมือนว่าปีนได้ใช่ไหมแล้วก็ไหนลองต่อยดูดิปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยเราต่อยแล้วเหมือนแบบเราเราบินได้เลยอะเออเนี่ยต่อยไปเราเหมือนเราเราพุ่งอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมปึ๊บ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  เหมือนเราพุ่งได้แต่แต่ก็ใกล้ตายแล้วเออโอเคเดี๋ยวผมลองปรับปีนอ่าปีนภูเขานี้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะดูดิอ่านี่ครับผมก็ค่อยๆไต่ได้นะครับนี่เป็นสไปเดอร์แมนนะครับผมเออก็แบบไถฮะเอาตัวไถขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยครับผมสูงแค่ไหนก็ขึ้นได้ฮะสามารถไถแบบนี้ได้เลยเคลียร์ของแล้วกันนะครับผมโอเคมาตัวต่อไปนะครับเป็น Blaze นั่นเองนะครับผมก็นี่ครับผมสามารถกันไฟแล้วก็บินได้ครับผมกด shift อ๋อเอ้ยอ๋อกด spacebar ค้างก็คือลอยกดตัว C เพื่อยิงลูกไฟได้นะครับ ส่วนกด shift นี่คือยังไงเนี่ยค่อยๆย่องอย่างนี้เหรอ <laughs> ค่อยๆย่องแบบลอยตัวลงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกด spacebar ค้างก็แบบพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับยิงลูกไฟนะครับกดตัว C แต่คือแบบผมปรับเป็นตัว C ของผมเนี่ยเป็นอ่าแบบปรับมุมมองด้วยนะครับผมอ่านี่ก็ยิงลูกไฟได้แบบนี้เลยนะครับปึ๊บแล้วกด shift <laughs> กด shift ค่อยๆย่องนะครับนี่อ่ะปึ๊บอ่ะจะตกก็ค่อยๆกดแล้วอันนี้ครับผมกด C นะฮะเออเดี๋ยวต้องบินก่อนหรือเปล่านะอ๋อต้องบินก่อนนะครับเพราะว่าประมาณนี้แล้วกันพอดีผมมีปัญหาแบบ ตัวปุ่มนะครับต่อไปเป็นอาชุดเกราะ Wither ผมจัดมา ก็ความสามารถนะครับก็คือแบบว่าการสถานะ Wither นะครับแล้วผมแล้วก็กันไฟนะอ่ะเดี๋ยวลองเอาไฟแช็กจุดจุดดูดปึ๊บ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  โอเคอ่านี่ก็โดนไฟไม่เป็นไรนะครับผมซึ่งเอ้ย ตัวเรามันแบบผอมแห้งไปเลยเนี่ยนี่โดนไฟไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เวลาเราตีตัวอะไรเนี่ยมันจะติดสถานะ Wither นะครับเดี๋ยวลองตี Iron Golem ดูปึ๊บสักหมัดหนึ่งฮะอ่าก็จะมีควันสีดำเห็นป่ะอ่าก็คือติดสถานะ Wither นั่นเองนะครับผมแต่มันไม่น่าตายแค่นี้นะ <laughs> ไม่น่าตายนะครับผมเอ้ยอย่ามายุ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนปุ๊บผมต้องสู้กับมันแล้วว่ะคือมันโหดเกินไปแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์โอ้โหบินบินนะบินเป็นไงอะบินเลยนี่ตายครับผมโอเคอันนี้ชุดเกราะแก๊สครับผมจัดมาก็โอเคกด spacebar นะครับบินได้แล้วก็กดตัว C เพื่อยิง fireball นะใช่ไหมยิงแบบลูกไฟอ่ะเออลูกไฟแบบระเบิดนะครับผม ยิงไปยิงไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตัวเองอุ้ยเลือดน้อยนะแกนมีเลือดอยู่แค่ห้าเอง เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนปุ่มใหม่ละ เออเอาเป็น เอฟ ห้า เหมือนเดิมนะครับโอเค ทีนี้มากดตัว C ได้ละ ปึ๊บนี่ครับผมก็จะเป็นการยิงลูกไฟแบบนี้นั่นเองนะครับก็เหมือนเรากลายเป็นปากกาโฮนั่นเองนะ ตอนนี้ครับผมกด C ยิงไปปึ๊บผมไม่รู้มันต้องกดค้างได้หรือเปล่าหรือกดรัวๆนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะปึ๊บอ่าเออยิงไปโดนกล่องนี่เดี๋ยวกล่องแตกนะครับโอเคต่อไปชุดเกราะ creeper ครับผมจัดมาก็สำหรับชุดเกราะ creeper นะครับผมก็คือกด C เพื่อระเบิดนั่นเองนะ ปึ๊บอ่าก็จะเป็นแรงระเบิดประมาณนี้นะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะเป็นแบบระเบิด ระดับกลางนะครับผมยังไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะฆ่าหมูพวกนี้ได้เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันฮัลโหล ฮัลโหลลองสักทีหนึ่งสิปึ๊บปุ้มอุ้ยก็แรงอยู่ก็แรงอยู่อ่านี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเคผมจะยืนประมาณนี้นะครับดูซิตายหรือเปล่า ตุ้มนะครับโอ้เอ้าไม่ตายฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับความแรง creeper โอเคมาตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอ่าแมงมุมแบบพิษนะครับผมซึ่งจริงๆก็เหมือนกับแมงมุมปกติแหละเพิ่มเติมมาคือต่อยแล้วติดพิษนะครับผมอ่าลองนี่ครับผมอ่าหมูนะครับต่อยไปปุ๊บนี่หมูก็จะติดพิษนะครับซึ่งเออเวลาต่อยเนี่ยเราจะพุ่งๆด้วยนะไม่ว่าจะต่อยตัวอะไรก็ตามเนี่ย มัน <laughs> ก็จะพุ่งๆได้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นชุดเกราะ Wither ครับผมอันนี้ Wither แบบตัวบอสเลยนะฮะโอ้โหก็มีเลือดเพิ่มมาสองร้อยแปดสิบนะครับอันนี้ผมอ่านให้ฟังเลยนะคือบินได้นะครับคือไม่ติดสถานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกันไฟด้วยนะครับผมความสามารถมันเยอะมากมาค่อยๆดูดีกว่านะครับผมอย่างแรกกดตัว C ดูซิอ่าก็จะเป็นการยิงหัวสีฟ้านี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น skill แบบว่าดั้งเดิมเลยนะของ Wither นะครับผมซึ่งมันพุ่งไปช้าเหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอายิงไปยิงไปยิงไปนี่นะครับผม ไม่โดนเลยอ่ะผมจะยิงใส่หมูอ่ะเออโดนซะหน่อยไหมอ่ะนี่ครับผมตุ้มตุ้ม กดตัว X นะครับผมกดตัว X คืออะไรวะปึ๊บเอ้ยอ๋อกดตัว X ก็เป็นการยิงเหมือนกันนะแต่เป็นยิงอันนี้ยิงเร็วนะครับผมนี่เป็นกระสุนที่แบบพุ่งไปอย่างเร็วเลยคือไอ้เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นอันสีฟ้ามันช้าใช่ไหมอันนี้อันนี้จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ไปอย่างเร็วเลยครับผม ส่วนกดตัว Z ก็จะเป็นเหมือนแบบระเบิดครั้งใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นปุ่มซูมด้วยนี่หว่าเอ้ยกดผิดก็กดตัว V นี่หว่ากดตัว V โอ้โหระเบิดระเบิดหลุมอย่างใหญ่นะครับอือหือถ้าผมกดค้างนี่ผมจะไปถึง bedrock เลยวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห ผมว่าระเบิดนี่พอๆกับ charge creeper เลยนะครับ ดูดิโอ้โหพลังระเบิดระดับ Wither นะฮะ อ่าเดี๋ยวดูดิพลังไหนโหดสุดครับผมกดตัว X ว่าตัว X เนี่ยแหละนะครับโหอย่างดูเดือดเลย นี่ <laughs> ยิงกระสุน missile นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ระเบิดกดตัว V นะครับ ตุ้มนี่ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้คือแบบ option เยอะจัดอะใช้ได้สามปุ่มเลยฮะโอเคบินกลับมาฮะ ต่อไปครับผมเป็น Ender Dragon นะครับก็บวกเลือดมาหนึ่งร้อยแปดสิบนะน้อยกว่า Wither โอเคไหนลองบินดูดิอ่าบอกกดตัว C แบบเหมือนพ่นนะลมหายใจมังกรอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นลูกไฟ Ender Dragon นี่แหละนะครับแล้วก็กดตัว X เหมือนแบบ จะผลักอ๋อนี่ไงแบบเป็นการเหมือนขู่เนาะขู่แบบ นี่คำรามอะไรอย่างงี้นะครับโห monster ตายเลย <laughs> คำราม monster ที่อยู่ใกล้ๆนะครับอ่าไหนลองไก่ดิฮัลโหลไก่ ลองโดนคำรามหน่อยหืมตายเรียบนะฮะ อ่ะลองหมูลองหมูปึ๊บโหเป็นไงล่ะเจอเจอพลังคำรามนะครับถึงกับไปไม่เป็น แรงจริงแรงกว่าลูกไฟมั้งเนี่ยนะฮะปึ๊บลูกไฟนี่ไม่ไม่เท่าอ่ะไม่เท่าอ่ะเนี่ยคำรามนี่คืออย่างโหดอ่ะตายครับผมคำรามคำรามคือตายนะโอเคมาเหลืออันนี้เป็นอ่า snowman เหรอเฮ้ยอ่าภาพมัน bug นี่หว่าความสามารถก็คือเดินแล้วก็มี snow อย่างนี้นะครับผม <laughs> ความสามารถเดียวเลยเฮ้ยแต่แบบทำไมแบบ texture มันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับเออไม่รู้เป็นอาจจะเป็นที่คอมผมก็ได้นะที่ texture เป็นอย่างนี้นะครับโอเคต่อไปเป็นอันนี้เป็น phantom นะครับผมก็ได้ night vision นะบินได้นะครับผมแล้วก็ตกมาเนี่ยไม่มี fall damage ครับก็คือตกมาแล้วไม่เจ็บนั่นเองนะครับปุ๊บอ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะก็บินได้ครับผมบินตอนกลางคืนได้สบายเลยลอง time set สองหมื่นงี้อ่าตอนกลางคืนนะครับก็นี่สว่างเลยนะครับตกมาปุ๊บไม่เป็นไรครับผมโอเคถอดปุ๊บก็จะมืดนะฮะโอเคต่อไปอันนี้เป็นอ่ากิ้งก่าหรือเปล่าวะ ปึ๊บอ่ะเป็นไงกด shift เพื่อหายตัวได้อ๋อ <laughs> แบบว่าเหมือนแบบแนบเนียนอะไรเงี้ยอ่าเป็นกิ้งก่าก็ว่านไปนะครับผม <laughs> ประมาณนี้แล้วกันอ่ะต่อไปเป็น Charged Creeper ครับผมตัวนี้น่าจะแบบว่าแรงจัดนะครับกดตัว C นะครับเพื่อระเบิดแบบระเบิดใหญ่เลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใหญ่ขนาดไหนนะอืมหลุมประมาณนี้เลยนะครับโอเคผมลองเอาหมูมาเยอะๆแล้วกันแล้วเราจะระเบิดดู <laughs> เรียบร้อยนะครับเละเลยนะฮะ หลุมก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะโอ้โหเรียบร้อยเนี่ยดูดิใหญ่พอตัวเลยอะครับผมสำหรับอ่า Charged Creeper นะครับอืมสุดจริงสุดจริงมาตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นอ่า Wither สีชมพูนะครับผมก็มีเลือดเพิ่มมาเยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเป็น game mode ศูนย์ก่อนนี่ก็เลือดมาสองร้อยแปดสิบนะครับเดี๋ยวนะคือมันยิงอ่า ยิงพลัง Wither แห่งความรักอะไรอย่างงี้เหรอ เฮ้ยยิงไปนะครับผมแล้วก็มีแบบว่าดอกไม้ผุดออกมานะอันไหนลองลองยิงตัว X แบบนี้ปุ๊บอ๋อปลูกดอกไม้ครับผมโอ้โหอย่างดีเลยแต่อันนี้ไม่มีพลังระเบิดนะครับมีแต่พลังยิงอ่าอันนี้นะครับผมยิงยิงเพื่อแบบสร้างดอกไม้อะไรเงี้ยเออโอ้โหน่ารักจัดนะครับ ผมใส่ชุดเกราะนี้ไว้แล้วกันนี่ทำให้รู้สึกแบบเหมือนมีพลังดีนะฮะ โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น mod นี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ